ต่อไปครับแม่ซุกจะลงเวทีจะขึ้นเวทีแหมคนหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่รอบก่อนหน้านี้ชนะบายมานะฮะ กูชก น่าจะเป็น ตำบลอย่างครับนั่น ปะแฟกแหละ กูชกสีน้ำเงินน่าจะเป็นปะแฟกครับ ปะแฟกกับแม่ซุก ขึ้นเวทีไปแล้วครับ แม่ซุกสีเขียวครับปะแฟกสีน้ำเงิน สัญญาณเริ่มแล้วนะฮะ ดูเชิงกันอยู่ครับดูเชิงกันอยู่ อ๋อ เอาละครับ
ห้ามตีหน้าห้ามตีหน้าตีขี้ผมได้
อ้าวปะแฟกชนะครับผมโอ้ ได้ช่วงได้ช่วงยาวได้เปรียบครับ
นั่งว่าสีมันมัน
นั่งไหวนะ